กระบวนการการนำการเรียนเนี่ยเราจะเลือกเรียนแบบไหนยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย มีเพื่อนๆหลายคน สับสนมากมีคอร์สต่างๆบนออนไลน์เป็นหมื่นๆพันๆสับสนมากไม่รู้จะเรียนอะไรไม่รู้จะทำอย่างไรเรียนไปไม่รู้จะขายอะไรไม่เรียนไปไม่รู้จะไปทำอะไร บางคนก็สำเร็จแต่ในจำนวนที่ไปเรียนเนี่ยมี7คนมาเรียนสำเร็จแค่2คน ที่เอาไปใช้ ส่วน5คนก็เสียเงินเปล่าเห็นไหมมีการฟ้องร้องมีการ หลอกลวงว่าทำไมคอร์สต้องแพงเป็นแสนๆทำไมต้องเรียนอะไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไร ถ้าเรารู้ ว่าเราจะเรียนอะไรอันดับแรกคุณต้องรู้เป้าหมายของคุณก่อน เป้าหมายคุณทางสมถะหรือว่าอะไรสมถะคือทางโลก คุณจะมุ่งอะไรอ่ะ มุ่งเงินหรือมุ่งอำนาจหรือมุ่งชื่อเสียง <laughs> คุณจะไปสร้างแบรนด์แบบไหน สร้างตัวตนแบบไหนนี่ต้องสำคัญเลยคุณต้องรู้เป้าหมายก่อนนี่คือสำคัญมาก เป้าหมายของคุณคืออะไร เป้าหมายของคุณคืออะไรเนี่ยสำคัญมาก บางคนเนี่ยเป้าหมายสองทางเลยวิปัสสนากูก็เอา สมถะกูก็เอาสุดท้ายไปโรคประสาทไบโพล่าแล้ว ยิ่งตีกันเลยสับสนไปมากเลย สายธรรมกูจะเอาสาย นี่ก็จะเอาเพราะมันเป็นโลกคู่ขนาน มันดีเราไปฟังพระบางว่าเอาอะไรก็เป็นกิเลสอะไรก็เป็นตัณหาอะไรเป็นกิเลสตัณหาส่วนทางโลกกูจะต้องเดินชีวิตเหมือนท่านพระพยอมอะ เหมือนพระพยอมนะพระพยอมกับ หลวงพี่น้ำฝนน่ะ น้ำฝนและพระไพวันเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าพระไพวันเนี่ย สามคนนี้คืออะไร ความรู้แบบไหนและเราจะเชื่อใคร ตรงเนี้ยคือเป็นประเด็นของโลก อนุตตรธรรม ยุคของ eco สาม eco นี้ eco เนี่ยพวกนี้เป็น eco หมดแล้วเป็นเพื่อนกันหมดแล้วนะ <laughs> ecosystem หมดเป็นระบบแพลตฟอร์มหมด แต่สามคนนี้ขัดแย้งกัน เพราะอะไรเพราะใช้ eco ไม่เป็น eco เดี๋ยวนี้มันยุคของ eco อนุตตรธรรมแล้ว ไม่ใช่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณละไม่ใช่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วมันเป็นเรื่องของอนุตตรธรรมแล้วอนุตตรธรรมคืออะไร อนุตตรสัมมาสัมโพธิอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือตรัสรู้เองโดยตรัสรู้เอง ต้องไปค้นหาเองสมัยก่อนเหมือนพระเจ้าเนี่ยต้องแบบ6 ปีเนี่ยแบบ ทรมานตัวเองทดลองนู่นทดลองนี่ อะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่อะไรคือทางแห่งความทุกข์อะไรปัญหามันเยอะ เหมือนนักวิทยาศาสตร์บางคนอ่ะวิจัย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  ได้บ้างไม่ได้บ้างสำเร็จบ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างมันเหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยยุคนี้มันไม่ใช่ยุคของ อนุตตรสัมมามันเป็นยุคอนุตตระก็คือรู้ตามเพราะฉะนั้นมันมีงานวิจัยเยอะแยะไปมันที่เขาทำสำเร็จไม่สำเร็จไหม ผลงานวิจัยเยอะแยะมาเราจะเอาไปใช้อย่างไรตรงเนี้ย นี่คือสำคัญ มันเป็นอนุตตระก็คือรู้ตาม ทำตามปฏิบัติธรรมแต่นี่เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มแล้ว มันกลายเป็นแพลตฟอร์มแล้ว แพลตฟอร์มก็คือ เอาแพลตฟอร์มมาทำตามอยากจะรวยก็ทำตามแพลตฟอร์มอยากจะ เนี่ยอยากจะมีความสุขก็ทำนี่คือเป็นยุคของอนุตตรธรรมยุคของ 5G ยุคของ Eco มันมี Ecosystem เพราะนั้น3คนเนี่ย <laughs> เขาอยู่ในแบบไหนอย่างเช่นพระพยอมเนี่ย เขาเป็นผลิตภัณฑ์ด้านไหน หลวงพี่น้ำฝนเป็นผลิตภัณฑ์ด้านไหน พระไพวันเป็นผลิตภัณฑ์ด้านไหนเราจะใช้3คนนี้เป็นประโยชน์อย่างไง เก่งหมดไม่เก่ง แต่เราจะรู้ว่า3คนนี้เราจะปาให้3คนเนี่ย เป็น Ecosystem อย่างไรนี่คือประเด็นยุคต่อไปนี้แล้ว ถ้า3คนเนี่ยไม่เป็น Ecosystem ยุคนี้คุณตายฮะพระพยอมก็จะตายพระน้ำฝนไพวันก็จะตาย เพราะไม่ประสานกัน นี่คือยุคแพลตฟอร์มยุค 5G แล้วครับ ยุค 5G แล้วครับ